โลกเป็นต่อ
เมื่อเราจะยูทูบมา LCD Q อะ เจ๊สุดยอดเจ๊
เขาจะเอาจอ LCD อีกแล้ว
ฮะ
จะเอาจอ LCD อีกแล้ว
บอกไม่ทัน
ที่จะเพิ่มหน้าจอนะ
อืม
มันจะเกินไป
นั่นน่ะสิแต่ว่าจอมือเขา
คือไงพี่ใช่ของ LCD คือ
ไอ้นี่ก็จะผมปลาไปอีจือ
มีจออีกอัน
นะ จอบนผล
อ๋อจอโชว์สถานะไง
อ่า แพง
เฮ้ยแต่สวยพี่สวยมากเลย เฟี้ยวเฟี้ยวนะ
เยอะ
ที่จริงร้อนพลาดที่จริงเราคนจริงนะกรรมการนำรถไปพลาดที่ทำเนี่ย แต่มันเลยมุ่นได้ไง
มึงลอง search ใน YouTube อะแบบว่าโปรเจกต์ที่ง่ายๆอะแต่มุ่นตึ้งมันบอกเฮ้ยผมไม่เป็นไปได้มึงไม่แบงค์ส่งไป search เลย E LCD Q T U B ลองจอย
นี่เนี่ยนี่ช่วยกัน
รูปบาท
มึงอย่าเที่ยวข้าวแกแบงค์พังขึ้นมาจะมีทางใจเขาแล้ว อ้าว